กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่ตั้มว่าไว้เลยค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะมีกูรูด้านความงามนะคะมานั่งอยู่กับเราค่ะ และตอนนี้วิทยากรก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ อาจารย์โอค่ะ อาจารย์พิมพ์ณิชา นวลมณีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่โอสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ผม
วันนี้เราคุยกันเรื่องแบบที่พี่ตั้มยังงงมากเลยพี่โอแล้วก็ไปซื้อของมาผิดๆให้น้องด้วย
ค่ะ
อืมสงสัยว่าทำไมซื้อผิดหาก็ไม่ยาก
คือเราคุยกันเรื่องแบบตาแบบมีหลายชั้นหรืออะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ต้องถามพี่โอให้พี่โอเนี่ยให้ความรู้กับคุณผู้ชมค่ะว่า
อืม ครับ
ดวงตาของสาวไทยเนี่ย
อืม
ลักษณะของดวงตาของคนไทยเนี่ยมีกี่แบบโดยส่วนใหญ่เป็นแบบไหนคะ
ครับ ครับ
อืมจริงๆแล้วตาเราเนี่ยนะมีหลายหลายโครงนะคะหลาย
ครับ
อืม
รูปแบบ เพราะว่าไปคนไทยเนี่ยคือตาที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
mix หรือผสม
อืม
นะคะ
อืม
ครับ
ถ้าคนไทยจริงๆอ่ะจะเป็นคนที่ตาลึกเห็นชั้นตา
ครับ
คือ
ชัดเจน
ตาโตใช้คำนี้ได้ไหม
ใช
ตาโตลึก
่
ตาโตลึก
ครับ
เห็นไหมคะใช่ไหมคะ
ครับ
น้องมดเนี่ยแหละค่ะไทยไหมคะ
อ๋อเหรอ
น้องมดเลยเหรอครับ
ค่ะ
แท้หรือเปล่าไม่ทราบใช่ไหมจะเห็นตาชัดนะคะตา
อืม ครับ
ค่ะ
จะลึกโตนะคะแต่ยุคนี้ก็จะแบบว่าเปลี่ยนนะคะด้วยมีการ
ครับ ครับ
อืม
ผสมนะคะอาจจะเป็นลักษณะของลูกครึ่งโอ
ครับ
อ่า
เคนะอีกเรื่องหนึ่งหรือจะเป็นหน้าแบบสไตล์เกาหลีหมวยๆอันนั้นน่ะจะดูเป็นตาบวมตาหยีตา
ครับ
ตาตี
สไตล์จีนน่ะนะครับ
ตาตีอะฮะที่เรียกว่าตาหยีหยีตีตีอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบนั้น
อื ก็จะมีคือว่ากันว่าด้วยขนาดหรือว่าโครงรูปร่างของ
อืม ครับ
ใช่ค่ะใช่อันนี้ถูก
ตามากกว่า
นะ
คือโครงรูปนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดที่เขาพูดกันว่าตาหลบใน
อืม
มดชอบได้ยินเวลาช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้านะพี่ตามเขาบอกอุ้ยนี่จริงๆน้องตาสองชั้นนะแต่มันหลบใน
ค่ะครับ นะฟังตอนแรกนึกว่าตาไปหลบที่ซ่อนที่ไหนนะ <laughs> สงสัย
<laughs> มันแปลว่าอะไรคะพี่โอตาหลบใน
ตาหลบในลักษณะคือเขามีความเป็นสองชั้นอยู่นะคะ
ครับ
อืม
บางอารมณ์ก็หลบบางอารมณ์ก็โผล่นะคะแต่ว่า
อ๋อตาหลบในนี่คือตาสองชั้น
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ลักษณะบางทีเนี่ยเขาพอบางทีเรารู้สึกว่ามองไปเนี่ยบางทีจะเห็นแบบว่ามันมีชั้นแต่มันหลบลงไป
ครับ
มันก็จะเห็นเส้นเล็กๆอยู่ข้างล่างนั่น
อืม
ครับ
คือมีชั้นตา
อ
ครับ
แต่ถ้าตาบวมคือไม่มีชั้นตาเลย
ืม
ครับ
นะคะมันก็จะไม่เห็นชั้นตาจะเห็นแต่หนังตาที่บวม
อืม
อย่างนั้นไม่ใช่หลบในละ
ไม่ได้หลบในค่ะ
คือหลบในก็คือเป็นตาสองชั้นแหละแต่มองไม่เห็นประมาณนั้น
ค่ะใช่มองไม่เห็นนะคะแต่บางโอกาสน้องตั้มเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเจอแบบลักษณะวันนี้เหมือนตาบวมนอนนอน
อืม ครับ
อืม
น้อย
อืม
มันก็ตุ๋ยมาวันนี้อุ้ยนอนอิ่มหน้าไบรท์มากก็
ครับ
มันก็เปลี่ยนไป
เห็นชั้นตาประมาณอย่างนั้น
อ๋อโอเคเป็น
ค่ะแต่
นะคะ
วันๆไป
ไอตาสองชั้นหลบในที่เราคุยกันเนี่ยคือไม่ว่าแกจะนอนเยอะนอนน้อยเนี่ย
ค่ะ หายหมด
มันหลบอยู่ข้างใน
อืมไม่เห็นน่ะยังไงก็ไม่เห็น
คือถ้าเกิดเรายกตาขึ้นมาเราจะเห็นถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ยกหนังเปลือกตาด้านบนขึ้นมาจะเห็น
เห็นค่ะแค่ลืมน้องมดบางทีลืมปั๊บเราจะเห็นเหมือนกันแต่เห็นเป็นเส้นเล็กๆมันไม่
ครับ ครับ
อ๋อ
ชัดเจนแบบของน้องมดเนี่ยเห็นไหมฮะคุณตั้มเห็นไหมแต่บางคนเนี่ย
ครับ ครับ
ของหนูเป็นคอนโดเลยมีประมาณ37
ลักษณะ
ชัดเจนชัดเจน
ชั้นเออ
บางทีเขาเรียกว่าตาซ่อนหานะคะ
<laughs> เหรอ
หายเข้าไปเลยก็มีต้องหา
ครับ
เออ
นะคะ
อืม
ค่ะคราวนี้ต้องถามต่อค่ะว่าไอ้ตาสองชั้นหลบในที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ตั้มมันมีอุปสรรค
อืม
ในการแต่งหน้าหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานบนใบหน้าไหมอาจารย์
อุปสรรคไหม ยุคปัจจุบันไม่มีนะน้องมดเรา
อืม
อืม
สามารถแบบว่าเนรมิตได้ทุกอย่าง
อ๋
อ๋อ
นะคะมันมีอุปกรณ์ในการช่วยเทคนิคการแต่งเยอะค่ะ
อ ครับ
แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าเมื่อก่อนมี
ครับ ครับ
ค่ะเมื่อก่อนคือพูดง่ายๆว่า เมื่อก่อนเนี่ยสื่อมันจะน้อยคนไทยแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่ง
ครับ
เออ
น้องว่าสังเกตไหมเด็กเดี๋ยวนี้แต่งหน้ากันเก่งเก่ง
เขาฝึกไง
เนาะ
เขารู้ไงฮะและใน
อืม
YouTube อินเทอร์เน็ตมีเขาก็ได้ดูได้ศึกษาตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
นะฮะมันก็จะเห็นอะไรภาพชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ฝึกฝนเลยก็ทำให้เขารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะพอแต่งได้
มั่นใจด้วย
อืม
มันก็จะ
ค่ะ
อืม
กลายเป็นการแก้ปัญหาที่สามารถช่วยเขาได้ไงฮ
อืม
ค่ะ
ะถูกจุดไม่ถูกจุดก็อีกอย่าง
แปลว่าพี่โอกำลังจะบอกว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยสามารถจะแก้ไขปัญหานี้เป็นเรื่องง่ายๆเลย
ใช่ค่ะได้เลย ใช่ค่ะไม่ยาก
เอออ่ะคราวนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีอุปกรณ์
อืม ครับ
มีเผยไต่ให้เรารู้นะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะช่วยในการแก้ไข
ครับ
ไอ้ให้มันที่มันหลบในเนี่ยงัดมันขึ้นมา
ค่ะ
อืม
เราทำยังไงคะพี่โอ
ก็คือการติดเทปหรือที่เรียกช่างเรียกว่าเทน
เทน
ครับ
สกอตเทปนั่นเอง
จำไว้นะไม่ใช่
อืม มีศัพท์เทคนิคด้วยว่าเทนเหรอ
คุณ
อ่า
เออ
ตั้มเชื่อไหมดาราผู้ชายบางคนเขาก็ติดกันนะคะ
ครับ เหรอฮะ
ตาเขาไม่เท่ากัน
ก็ผมเห็นมดเขาฝากซื้อเทปผมก็ไปซื้อเทปที่ร้านเครื่องมือหน้าปากซอย
เทป 3M นะพี่คิดดูดิ
เทป
เออไม่เหมือนกันเหรอเพราะเทน
สามเทป
ไม่รู้จัก
ไม่คือจริงๆ
กาวสองหน้า
เออเทน
เขาเรียกออกกาวสองหน้าเลยใช่ไหมดีนะไม่เทปติดกล่องกระดาษนะคะ
ครับ
เออ
ลอกคือจริงๆแล้วเทปอันนี้นะคะก็เป็นเทปที่ใช้กันทั่วไปมีมานานคือที่ใช้สำหรับเป็นเทปที่ติดแผลไงฮะตามโรง
ครับผม อืม
อ
พยาบาลเทปใส
ครับ
ืม
นะฮะเทปก็จะมี
ครับ
ติดค่ะเออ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 
ลักษณะ2 ชนิดแต่ปัจจุบันนี้นะฮะมันง่ายขึ้นคือเขาเอาเทปแบบนั้นมาทำเป็นสำเร็จรูปน้องมด
ครับ อืม
อื
เป็น
อ๋อ
ม
บล็อกตาเลยคือปกติมันจะเป็นม้วนคุณตั้มนึกออกไหมเวลาเราเป็นแผลติดสกอตเทปเนี่ย
ครับครับครับ อันนั้นผมซื้อมาให้เขา
นะคะ
แล้วเขาก็งอนผมอืมครับ
อันนั้นติดได้ทั้งหน้าเลยนะคะ
ครับ
นะคะมันจะยาวที่มันลำบากในการตัด
เออ
อื
ครับ
คนจึงไม่ค่อยนิยมแต่ปัจจุบันเขาทำแบบสำเร็จรูปนะคะ
ม
อืม
เห็นฮิตฮิต
แล้วก็ ฮิต
นึกออกละ
ดีนัก
มากใช่
นึกออกละงั้นผมนึกออก
นึกออก
เออ
ละที่เป็นรูปเหมือนโอเครูปตาเลยเป็นโค้งๆ
ไหมคะ
ซื้อให้กิ๊กเหรอ
ค่ะใช่ใช่คุณตั้มทีนี้มีให้เลือกอีก2อย่างนะคุณตั้ม
เรียบร้อย ซื้อมาติดเอง ครับ
ลักษณะเทนเนี่ยก็จะมี2ชนิดชนิดพื้นผิวด้านกับพื้น
ครับ
อืม
ผิวมัน
ผิวเทนนะไม่ใช่ผิวหน้าใช่ไหม
อืม อ้าว
ผิว ผิวเทนนะเออ
ตายแล้วน้องมด
ฮะ
ผิว
ผิวเทนค่ะ
ต่างกันยังไงพี่
เทปเออ
ค่ะต่างยังไงถ้าด้านเนี่ยนะคะมันจะมองไปไม่ค่อยมีเงาแล้วมันจะเห็นเส้นชัดเจนอันนั้นเวลา
เป็นด้านกับมันครับ ครับ
อืม
เราติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยในการพรางในการแต่งได้ดี
อืมแบบด้าน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็นสกอตเทปที่ใส
พลาง ครับ
แล้วก็มีความเงาพื้นเงาคุณตามนึกภาพออกมาพอติดปั๊บสกอตเทปเป็นไงคะสะท้อนแสงวาวขึ้นมา
ครับ
เห็นชัด
เพราะว่าใช่มันจะเห็นชัดบริเวณเปลือกตา
อ๋
อ่ะแล้วจะทำออกมาทำไมล่ะ
ว่าติด
อ
เห็นชัด
ก็บางคนอาจจะเป็นเทคนิคที่นิยมเป็นเทรนด์นิยม
ชอบเหรอ
ราคาต่างกันหรือเปล่าหรือเป็นราคาใกล้เคียงกัน
น้องมด ไม่เกี่ยวกับราคาค่ะไม่เกี่ยวค่ะนะฮะทีนี้น้อง
อ๋อไม่เกี่ยว ครับ
อ๋อ
มดดูนะบางคนเขาชอบแบบเหมือนกับเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรใส่ไฮไลท์หัวตาหรือเป็นเปลือกตาฉันก็ติดเทนซะเลยมันก็เป็นวิงวิง
อ่าให้มันขาวๆวิงวิง
แต่ทีนี้มันจะเป็น
อ๋
เออ
อะไรที่ใส
อ
อ
ครับ
ๆนะคะมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นเทรนก็แล้วแต่ความชอบ
ืม
อืม
นะคะเขาทำมาให้เลือก
ค่ะอันนี้เป็น หนึ่งวิธีที่เราใช้ในการแก้ไขตาสองชั้นหลบใน
ค่ะ
ครับ
มีอีกหนึ่งวิธีมดแอบไปดูในพวก
อืม
YouTube มา
นั่นไง
ค่ะ
เขาใช้แบบอายแชโดว์เลยพี่โอ โดยที่ไม่ได้ติดอีเทนเนี่ย มันทำได้เหมือนกันใช่ไหม
อือหือ ได้ไหมได้ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยว่ามันช่วยทั้งหนึ่งสี
เออ
ครับ
ค่ะ
ของการ blend หรือการแต่งนะคะแต่งให้มีชั้นตาลึกก็คือสีที่เข้มที่สุดคือสีอะไรคะ
ดำ
สีดำค่ะ
สีดำ ครับ
สังเกตไหมคะผู้หญิงจริงต้องมีน้ำมันมีไหมอายไลเนอร์ดินสอเขียนขอบตาเห็นไหมฮะ
อืม มี
ไม่ต้องถามผมผมไม่มี
มัน คุณตั้มมีนี่มหัศจรรย์แล้วนะคะ
<chuckles> เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีแล้วยุ่งเลยเออครับครับ
เออเกิดแบบพี่ก็ม
ยุ่งแล้วบ้านแตกแน่เลยนะ
ีตายแล้วกลายเป็นปัญหา
<chuckles> ครับ โอเคอ่าน้อง
ใช่
ครอบครัว
มดมีครับ
ไหมปัญหาครอบครัว
เออค่ะคราวนี้เนี่ยวิธีการก็คือใช้อายแชโดว์นี่แหละแต่ว่าพอฟังว่ามันต้องใช้อายแชโดว์มันต้องเหมือนกับไล่สีใช่ไหมคะอาจารย์
นะฮะ ค่ะ ใช่
แล้วมันต้องมีฝีมือมากไหมอ่ะคืออย่างนี้
อืม
หัวอกคนแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะ
ทำยากไหมใช่ไหม
ติดติดสกอตเทปมันง่ายอะ
อือหือ
ครับ
เราแค่มีความรู้สึกว่าติดปุ๊บมันแก้เลยแต่ไล่อายแชโดว์เนี่ยมันต้องแบบสีอ่อนสีเข้มสีแก่อะไรเงี้ยมัน
นึกออกอืม อืม
อันนี้ก็คือต้องฝึกฝนนะน้องมดเราจึงมีการเปิดสอนไงฮะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เทคนิคก็เอาไปฝึกเดี๋ยวก็เป็นมีใครไม่
เออ ค่ะ เออ
อืม
เป็นถ้าเป็นทุกคนน้องมดแต่ว่า
เออ
อืม
ขอเวลานิดนึงจากไม่
เอ
ครับ
ถนัดก็จะเริ่มค่อยๆถนัด
อ ทำทุกวัน
อืม
ใช่ค่ะ
คือต้องฝึกอะแต่คงไม่ได้ฝึกยากเกินไปอืม
ใช่ค่ะ
เออ
น้องมดพี่มีเคล็ดลับอีกนิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะบางคนที่แบบว่า อย่างตาหลบในอย่างเงี้ยบางทีเอ๊ะวันนี้ทำไมบวมหรือไม่บวมหรือตาตกเนี่ยเขามีวิธีบางคนเนี่ยติดสกอตเทปนอน
อืม
อืม อ๋อ
เขาติดเลย
ครับ
มันจะทำให้ตึง
คือติดสกอตเทปแนวนอนหรือติดแล้วหนู
ครับ
ไม่ค่ะติดแล้วนอนค่ะตื่นมาหนังตาตึงแล้วก็ไม่ตกก็มี
นอนไป
อ๋อประมาณเหมือนติดให้มันเป็นบล็อกอะ
ใช
ไม่แล้วมัน่ตึงทั้งวันเหรอหรือว่ามันตึงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตก
อันนี้ไม่สามารถจะบอกได้นะคะแล้วแต่น้ำหนักของแต่ละคนนะคะ
ของตรงผิวบริเวณรอบดวงตาว่าเป็นยังไง
ห้าตรงหนังตาแต่มีหลายคนนะคะบางคนเนี่ยอย่างเช่น
อื ม
ดาราจะทำกันนะคะ
บางคนเขาก็ถูกกับวิธี
ครับ
ใช
นี้ถูกไห่มแบบ
คืออาจจะเอาไปใช้ได้แต่
อืม
เอ
ไม่100% เพราะว่าอันนี้
อ
ครับ
เห็นดาราบางคนเขาทำ
แล้วแต่บางคนก็
ใช่
อืม
ทำแล้วเขาแบบ
ค่ะ
ก็น่าสนใจ
เขาโอเคกับแบบนี้ใช่
บางทีแบบรู้สึก
ครับ
ไหม
ตาบางคนตาไม่เท่ากันสองข้างเงี้ยเขาติดข้างนึงอาจจะแบบว่าก่อนนอนสักพักหนึ่งมันก็ดันหนังตาพอหลับปั๊บสกอตเทปก็ไปขึงให้มันดูตึง
ครับ
เหมือนยันไว้
อืม
อย่างแล้วพอตื่นมาอุ้ยตาฉันสวยขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อาจ
อืม อืม
เฮ้ยทำไมลำบากอย่างเงี้ยไปทำศัลยกรรมปะ
จะตกลงมา
<chuckles> มีเทคนิคเยอะก็ไม่แน่อืม
ถ้าทำแล้วไม่สวยล่ะคะ ใช่ไหม
ไม่ไหวถ้าติดสกอตเทปตาก็หลับไม่สนิทนอนอย่างเงี้ยเหรอไม่ถูกอ่ะ
ครับ อืม
ไม่ก็เอามาติดตอนกลางวันเป็นทางเลือก
<laughs> เอาเหรอ
แต่สนใจ
ไงฮะ
เออ
ละกลับมาคุยเรื่องการติดเทปที่เราบอกมันเป็นหลักในการคุยวันนี้ครับพอ
<laughs>
ค่ะ
ซื้อมาให้เขาแล้วมันมีวิธีการหรือมีหลักการในการติดยังไงพี่
ค่ะ ก็คือเทปเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่ถ้าสำเร็จรูปหรือบางคนเนี่ยยังไม่มีสำเร็จรูปเป็นเทปธรรมดามันต้องตัดให้เข้ากับรูปตา
ครับ
นะคะ
อ๋อตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันต้องดูค่ะตาเราคนไม่บางคนมีความโค้งมาก
ครับ อืม
บางคนตาเส้นตาตี่ยาวแต่ว่าหนัง
อืม
อืม
ตาเขาเรียกว่าตาตูบหรือตาบวม
อ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ืม
พอตาบวมเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าสกอตเทปเนี่ยจะใช้ความหนาหรือความบาง
อื
ครับ
นะคะความยาวหรือความสั้นตามโครงตาเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องวัดค่ะ
ม
ครับ
วัดตามโครงตาของเราว่าบริเวณไหนที่มันตกมาเยอะนะคะเพราะ
อืม
ครับ
วิธีติดก็คืออันดับแรกเนี่ยเราจะต้องติดในแนวของเขาเรียกว่ารอยพับของตา
รอยพับของตา
อืม
ต่างคนต่างมองตากันแล้วกันนะฮะลองดูนะเห็นไหม
นึกนึกภาพ
ข้างบนข้างบนข้าง
ฮะโทษนะน้องมดเห็นนะ
ยังพอแถวๆ
บน
รอย
ไม่แต่พี่
ด้านบนเนี่ย
พับตรงเนี้ย
ตั้มเขาก็ชัดนะสอง
เดาได้
ชัดค่ะแต่ถ้า
ชั้นชัดอ่า
อย่างผมเนี่ยผมว่าอาจจะเรียกว่าหลบนะ
หลบค่ะใช่แต่
หลบ
หลบซ่อนเลย
ถ้า
ข้างนี้ข้างเดียวนะข้างนี้ไม่หลบ
ใช่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าดาราผู้ชายบางคนต้องติดอย่างถ้าคุณตั้มเป็นดาราสมมติว่าเป็นดาราแล้วนะเป็นแล้วใช่ไหมฮะ
อืม สมมุติก็ได้ครับครับ
เนี่ยค่ะเวลาปั๊บเนี่ยตาไม่เท่ากันก็จะติดข้างนี้ข้างเดียวคุณตั้ม
อ๋อ
แล้วก็มีเทคนิคในการแต่งแต่ผู้ชายจะยากนิดนึง
แล้วพอติดปุ๊บมันก็เห็นนะดิพี่โอ
เส้นบางๆอะค่ะ
อื
นิดหน่อยบางทีเราอาจจะใช้
อืม
ม
ถึงบอกให้ใช้แบบลักษณะส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้จะเป็นด้านๆไงคะ
เพื่อที่จะได้ระบาย
ครับ
ใช่มันจะพลางเวลาลงรอง้พื้นปิดหรือว่าลงสีมันก็จะช่วยอำพราง
สีลงไปได
ใช้ง่ายกว่า
ได้
อ๋อ
อืม
แต่อาจจะไม่ 100%นอกจากสีดำลงไปกลบอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ที่เทคนิคการแต่งนิดนึงนะคะ
นั่นหมาย ค่ะ
อืม
อ๋อหมายความว่าเวลาเราลงเราติดอันนี้เป็นตัวแรก
ใช่
แล้ว
อืม
แล้วค่อยรองพื้น
ค่อย อ๋
นะคะ
อืม
ออย่างนี้นี่เอง
ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ชัดเจนเดี๋ยวต้องให้พี่โอ
แต่ส่วนใหญ่นะเขาทำแบบนั้นนะน้องมดบางคนเขาก็แต่งเสร็จแล้วก็ติดแล้วแต่เทคนิคแต่ส่วนใหญ่จะคือเราลงแล้วเราเอารองพื้นติดมันจะมั่นใจมากกว่าเวลาแต่งอายแชโดว์มันก็จะติดได้มากขึ้น
สาธิตให้เราชม ครับ
ค่ะพี่โอมเห็นวัยรุ่นบางคนนะคะเขาติดเลยแล้วเขาไม่ได้แต่งหน้า
ก็จะเป็นแบบเปลือยๆอะค่ะ
ก็จะเห็น
มันก็เห็นไงคราวนี้ต้องถามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยอยู่ในวงการของ
ใช่ไหมจะเห็นเทป
ค่ะ
เครื่องสำอางเขาฮิตเหรอ
ไม่แล้ว
คือเราดูแล้วเราดูตอนแรกนะครั้งแรกเลยนะเราคิดว่าน้องไปผ่าตามา
อืม
หรือเป็นแผลสักอย่างติดพลาสเตอร์
เออ ติดปัตโต้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออครับ
อันนั้นก็คงจะมั่นใจอะค่ะ
คือมันเป็นเทรนด์เหรอ
ครับ
แต่งแบบไม่แคร์สื่อไงฮะ
ครับ
คือติดตาอย่างนั้นคือคำว่าติดแต่เขาไม่ได้ช่วยปิดหรืออำพราง
อืม
มันจึงเห็นชัดเจน
เขาไม่รู้มากกว่าผมว่า
ค่ะ
ไม่เข้าใจ
แล้วถามต่อเลยค่ะถามว่าเวลาที่เราติดเทปเนี่ยพอเวลาหมดวันแล้วอะต้องรีบ
อืม
ค่ะ
เอาออกไหมพี่โอคือมันมีอันตราย
อืม
คือผิวหนังที่ดวงตามันบางมากไง
อืมอืมครับ
อือหือ ถามว่าอันตรายไหมโอกาสน้อยเพราะว่ามัน
อ
อืม
เป็นื
ม
สกอตเทป 3N ที่เขาติดแผลกันส่วนใหญ่ทีนี้ถ้า
ครับ
อืม
ใครที่แพ้เนี่ยน้องมดติดไม่เกินชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะคันละ
อ๋
อืม
อ่าคนที่แพ้
อ
สำหรับคนที่แพ้นะแต่ผมว่าคงไม่เยอะหรอก
กาวตรงนั้นใช่ค่ะ แต่ไม่แพ้ก็อยู่ได้จนกว่าคุณจะล้างหน้าไม่ซีเรียส
ค่ะ วิธีการก็คือฉี
ค่อยๆดึงออก
เขาเรียกว่าอะไร ดึงออกฉีก
ฉีกค่ะ
ดึง
ดึงออก
ฉีก
ออกตามปกต
สบาย
สะกิดออกแล้วค่อยๆดึงมันจะเหนียวเหมือนน้ำมดแกะสกอตพลาสเตอร์
ิ
ๆพลาส
ที่แผะ
ปัตยา
เตอร์ที่ผิว
ผิวใช่แต่ว่าอย่าไปลอกงี้เพราะด้วยหนังตามันบอบบางต้อง
บาง
ครับ
ค่อยๆเอามือประคองแล้วก็ค่อยดึงดึงดึงออกทีละนิด
แล้วก็ล้างหน้าเครื่องสำอางตามปกติ
มันก็จะ ใช่ปกติอะค่ะ
อ๋อโอ้มันอย่างนี้มันก็ฟังมันก็ง่าย
ฟังดูก็ไม่ยากนะ
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าบางวันอยากจะทำบางวันไม่ทำก็ได้
ครับ สะดวกทัน
อ่า
ไม่ต้องไป
สมัย
ใช่
พึ่งแบบมีดหมออะไร
รวดเร็ว
ใช่ค่ะเพราะบางคนกลัวใช่ไหมคะ
ยังไง ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีนวัตกรรมหรือว่าวิวัฒนาการที่พี่โอว่าเฮ้ยเขามีการผลิตออกมาเป็นรูปแบบตาเลยนะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ง่ายกว่าไม่ต้องไปนั่งตัดแล้วนะ
เออ
ใช
นั่นคือ่รุ่นเก่ารุ่นใหม่
ใช่ ค่ะ
ทำให้คนสามารถแบบว่าทำเองได้ไงน้องมดไม่งั้นก็คือช่างทำได้อย่างเดียว
เนี่ยเป็นโค้งๆเลย
เอออ่ะพอพูดมาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพค่ะพี่ตั้มคะอาจารย์
ช่างแต่งหน้า
ครับ
คะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาดูค่ะว่าเอ๊ะวิธีการที่จะแต่งหน้าเพื่อที่จะทำให้ตาสองชั้นหลบในเนี่ย
ครับ อืม
สวยขึ้นมานะคะเป็นนายแบบนางแบบได้อย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวต้องกลับมาชมนะครับ